หลังจากมีกรณีแม่ค้าออนไลน์เข้าร้องทุกข์ทำจมูกมาแล้ว สิบหก ครั้งใน หนึ่ง ปี และมาทราบทีหลังว่าหมอที่ทำให้เคยทำคนเสียชีวิตและติดคุกมาก่อน จนจมูกเสียทรงติดเชื้อ บางช่วงในแต่ละสัปดาห์มีการแก้ไขจมูก หนึ่ง อาทิตย์ สาม ครั้ง จมูกผิดรูปทั้งโครงสร้างและรูจมูกเสียหายอย่างหนัก ทำให้สูญเสียทั้งใบหน้าและความมั่นใจรวมถึงสภาพจิตใจและเสียหายเป็นอย่างมาก จนเกิดคิดฆ่าตัวตาย ในครั้งนี้คุณปิ่น โรงพยาบาลเลอลักษณ์และทนายได้ออกมาแถลงข่าวถึงแนวทางการหาทางแก้ไข โดยหลังจากที่เป็นกระแสข่าวออกไปนั้นก็มีผู้เสียหายหลายท่านเข้ามาร้องทุกข์กับทนายรณรงค์ โดยทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์ให้คำมั่นสัญญาว่าจะช่วยแก้ไขให้กลับมามีใบหน้าที่สวยงามดังเดิม พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้กับผู้เสียหายที่เกิดขึ้นทุกท่านด้วยค่ะและช่วยเหลือผู้เสียหายจะเป็นอย่างไรไปฟังจากบทสัมภาษณ์ในครั้งนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ติดตามข่าวสารเรื่องเกี่ยวกับการศัลยกรรม แล้วปรากฏมันมีความเสียหายเกิดขึ้น คือวันนี้นะครับพามาให้คุณหมอที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ท่านท่านเมตตามาก ท่านจะช่วยรักษาให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย แล้วมันแพงมากนะครับ อย่างที่นั่งกันอยู่เนี่ยเสียค่าทำศัลยกรรม สองหมื่นห้าพัน บาททำจมูก ค่าซ่อม สองล้านเอาไม่อยู่นะครับ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาที่ถ้าทางนี้เขาไม่ support ไม่ไม่ช่วยมาไม่รู้จะแก้ปัญหาชีวิตตัวเองยังไงเหมือนกัน จะต้องอยู่สภาพอย่างนี้ไปทั้งชีวิตนะ ส่วนของน้องเนี่ย ไปทำมาแสนสามทำมาทั้งหมด ปรากฏว่าต้องมานั่งทำซ้ำๆเนี่ย ถ้าหันด้านข้างเราจะเห็นภาพชัด มันไม่ได้สวย มันไม่ได้สง่างามอย่างที่ตั้งใจไว้ ก็ได้คุณหมอเนี่ยช่วยประเมินอาการให้ว่ายังไงบ้าง ที่ที่พามาเนี่ยผมอยากจะ ให้คนดูทางบ้านเข้าใจมุมหนึ่งนะครับ เวลามันเกิดปัญหาขึ้น รู้ไหมครับว่าพี่รณรงค์หาคุณหมอทำแก้ยากมากมากถึงมากที่สุด ไม่มีคุณหมอคนไหนในประเทศนะครับ เวลามันเกิดเหตุขึ้นแล้วเขาอยากจะแก้ให้ เพราะว่าไม่มีใครอยากไปยุ่งกับงานคนอื่น มันก็กลายเป็นปัญหาของผู้บริโภคอย่างเราว่า แล้วจะมีคุณหมอที่ไหนแก้ได้ เพราะว่า คุณหมอที่จะแก้ได้ต้องเก่ง ถ้าไม่เก่งแก้ไม่ได้อีก ไป ด้วยความที่ทำคดีพวกนี้มาก็ไปมาหลายที่ เขาจะให้คำแนะนำแต่ว่าแก้จริงๆเนี่ยต้องเป็นคุณหมอที่มีฝีมือ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้มีโอกาสทางเลอลักษณ์ที่เขาจะช่วยดูแลให้กลับมาจากสภาพแบบนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ สภาพที่ต้องใส่แมส ที่เธอตัดสินใจว่าเธอต้องใส่ทั้งชีวิตแล้วอะ ว่าเธอจะได้กลับมาสภาพที่สามารถเดินตลาดแบบปกติได้ไหม แล้วเดี๋ยวจะได้ถามคุณหมอด้วยว่าวิธีการซ่อม ถามคุณปิ่นด้วยว่าวิธีการแก้ไขอะจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วผมอยากให้คนดูทางบ้านอะดูแล้วเข้าใจด้วยนะครับว่าการศัลยกรรมอะทุกอันมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันหลุดขึ้นมามันต้องมีที่แก้ แล้วที่ที่เราไปทำน่ะเขาสามารถแก้ให้ได้ไหม ไม่ใช่ว่าเนี่ยผ่าสิบหกครั้งอะ จนเขาเป็นแบบเนี้ย แล้วยังมีเคสอื่นๆของคลินิกแห่งนั้น คุณหมอท่านนั้นติดต่อมาหาผมอีกนะ ตอนเนี้ยที่จะตอนแรกจะมาด้วยกัน แต่ต้องไปเจาะเลือด เนื่องจากว่ามีปัญหาในการผ่าตัดตอนนั้นเหมือนจะวางยาเกินขนาดหรือยังไง แล้วต้องเข้า ไอ ซี ยู สมองไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยผมจะวิ่งไปหาเขาอยากจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนั้นคือหนักยิ่งกว่าสองคนที่นั่งอยู่ตรงนี้อีก นั่นคือเป็นที่อาการสมองเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญทางเลอลักษณ์อธิบายคุณหมอหรือคุณปิ่นแนะนำและอธิบายหน่อยครับว่ายังไง
ค่ะ ก็ให้คุณหมอต่ายค่ะที่เป็นคนที่เก่งมากในการแก้ไขจมูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ เอ่อ สำหรับในเคสนี้นะคะ ก็คือ หมอเห็นแล้วหมอก็ค่อนข้าง เอ่อ เห็นใจนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยในฐานะที่เป็นหมอด้วยเนาะ แล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วยเนาะ หมอก็จะเข้าใจแหละค่ะว่าคนไข้ที่ไปทำศัลยกรรมทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ทุกคนก็อยากที่จะดูดีขึ้นเนาะ อยากที่จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเนาะ แต่ในเมื่อมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย แล้วได้รับการแก้ไขที่ไม่ถูกต้องเนาะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกิดเป็น ความผิดรูปเนาะ จนบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นความพิการเลยก็ได้ ทำให้มีปัญหาในการใช้ชีวิตต่อไปเนี่ย ต้องบอกว่าเห็นใจมากนะคะ แล้วก็ยินดีที่จะรับแก้ให้นะคะ สำหรับในเคสนี้เนี่ยต้องบอกว่าปัญหาค่อนข้างที่จะซับซ้อนเนาะ มองจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยหมอขอประเมินปัญหาเนี่ยเป็นสองเรื่องแล้วกันนะคะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือ รูปลักษณ์ภายนอกตรงบริเวณของปลายจมูกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นไม่ว่าใครเห็นเนี่ยก็จะรู้แล้วแหละว่ามีเรื่องของการผิดรูปเนาะ ซึ่งการผิดรูปเนี่ยพอเราประเมินแล้วเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสอง part นะคะ ก็คืออันแรกโครงสร้างเสียหายแน่นอนนะคะ แล้วเป็นลักษณะของโครงสร้างที่เสียหายค่อนข้างรุนแรงนะคะ มีการหดรั้งเข้าไปเนาะ มีการ ผิดรูปของปลายจมูก ซึ่งตรงนี้มันจะส่ง บ่งบอกถึงว่ากระดูกอ่อนปีกนกตรงบริเวณปลายจมูกเนี่ยน่าจะไม่เหลือแล้วนะคะ อาจจะเรื่องของการตัดทิ้งไปหรือว่าเรื่องของการติดเชื้อนะคะ รวมถึงผิวหนังข้างนอกที่มีการปกคลุมด้านบนเนาะ ก็มีการลักษณะ หดรั้งแข็งตัวไม่สามารถยืดหยุ่นเหมือนเป็นผิวหนังปกติได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องแก้ไข ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือตรงบริเวณสันจมูกนะคะ บริเวณนี้มันก็มีลักษณะที่แบบใหญ่โตขึ้นมาจนผิดขนาดชัดเจนนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ เพราะโดยปกติเนี่ยต้องบอกว่าหมอเนี่ยแก้เคสผิดรูปมาค่อนข้างเยอะ เคสนี้ต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นเคสที่เห็นแล้วหนักใจเหมือนกัน แต่ว่าไม่น่าจะเกินพิสัยของการที่จะแก้ไขได้นะคะ นอกเหนือไปจากเรื่องของความผิดรูปที่เราประเมินแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นจุดตายเลยของการแก้ไข ถ้าเราไปแก้ไขโดยที่เราไม่ประเมินเรื่องนี้ให้ขาดเนี่ยต้องบอกว่าเราน่าจะเจ็บตัวซ้ำนะคะก็คือเรื่องของการติดเชื้อเนาะเพราะว่าจากการที่ได้พูดคุยเบื้องต้นกับคนไข้มาเนี่ย คนไข้มีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อซ้ำซ้อนค่อนข้างเยอะแล้วคุณหมอที่แก้เนี่ยก็ น่าจะมีอาจจะมีความหวังดีหรืออะไรนะคะซึ่งหมอไม่ทราบเนาะก็เข้าไปแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะจนถึงขั้น สิบหก ครั้งในหนึ่งปีเนี่ยซึ่งโดยส่วนตัวอาจจะคิดว่ามันอาจจะสร้างความบอบช้ำให้กับเนื้อเยื่อมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการติดเชื้อหมอจะประเมินให้ขาดนะคะแล้วก็ต้องพยายามเคลียร์เรื่องการติดเชื้อให้ได้ก่อนไม่งั้นเนี่ยต่อให้เราแก้ไปด้วยเทคนิคที่ดีที่สุดมันก็น่าจะไม่จบนะคะส่วนเทคนิคในการที่หมอจะประเมินสำหรับการแก้ไขในเคสนี้เนาะคิดว่าต้องใช้เป็นเทคนิคที่ดีที่สุดแก้ไขตั้งแต่โครงสร้างขึ้นมาเลยนะคะสร้างโครงสร้างขึ้นมาให้ดีก่อนนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยส่วนองค์ประกอบเพิ่มเติมว่าอยากจะสวยแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็น open ปรับโครงสร้างด้วยซี่โครงตัวเองนะคะจากทั้งหมดเจ็ดเทคนิคของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ในการแก้ไขจมูกเนี่ยหมอคิดว่าเคสนี้ต้องใช้เป็นเทคนิคที่ดีที่สุดเนาะให้มันเป็นลักษณะของการใช้เนื้อเยื่อตัวเองเลยเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาการต่อต้านหรือการติดเชื้อในอนาคต
อันดับแรกเลยคือเราก็ต้องดูรีวิวอะค่ะแล้วประกอบกับคำแนะนำของคุณหมอว่าเคสของเราอะสามารถแก้ได้ ตอนนั้นเราก็ศึกษามาในระยะหนึ่งอะค่ะจนเราตัดสินใจที่จะทำกับคุณหมออะค่ะ และหลังจากทำเสร็จมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ไม่น่าคิดนะคะคือหนึ่งเรื่องของทรงจมูกอะค่ะมันเกิดจากการแบบผิดรูปแล้วก็ไม่สวยมาตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะและมันก็เป็นการวินิจฉัยของคุณหมอว่าต้องมีการได้แก้นะ มันก็เลยเหตุกะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆอะค่ะจนแบบถอดเข้าถอดออกอย่างเงี้ยจนจมูกเป็นแบบนี้อะค่ะ
มีเดือนมีเดือนหนึ่งถอดเข้าเยอะสุดกี่ครั้ง
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยบางทีถอดผ่าวันเว้นวันก็มีค่ะคือก่อนหน้าเนี้ยหนูไม่เคยแบบดูขนาดนั้นว่าคดีเขาแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่จมูกของเราอะก็เป็นเคสที่แก้ยากพออยู่แล้วอะค่ะแล้วก็มีไม่กี่ที่ที่เขารับอะค่ะและหนูเห็นราคามันประมาณนี้อะค่ะหนูก็เลยตัดสินใจอะค่ะเพราะคิดว่าคุณหมอจะช่วยเราได้
ครั้งแรกหนูทำโครงหน้าก่อนค่ะ ที่คลินิกนี้ก็คือมีเซลล์แนะนำ ค่ะ แล้วก็ครั้งที่สองนี้ก็คือทำตาสองชั้นค่ะ ตอนนี้ก็คือตาแดงตลอดเวลาเลยค่ะ คือตอนนี้ก็คือแบบคนปกติอะค่ะ ไม่ได้ตาแดงแบบนี้ คือตอนนี้ก็เหมือนช้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะ เขาไม่ได้บอกเลยค่ะ คือ คือหนูก็ปกติคลินิกอื่นจะมี consult ค่ะ ที่นี่คือไม่มีเลย คือถึงปุ๊บเขาให้ขึ้นห้องผ่าตัดแล้วก็นอน เสร็จปุ๊บก็คือไล่เรากลับบ้านเลยแค่เนี้ยค่ะ
ความเห็นใจค่ะ มาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยสำหรับใจพี่นะคะ รู้ว่าผู้หญิงทุกคนอยากสวยนะคะ แล้วก็เคสพังแบบขอโทษนะคะ ต้องใช้คำว่าพัง มันแก้ยากมากค่ะ กว่าพัฒนาโรงพยาบาลเลอลักษณ์จะแก้ได้ระดับเนี้ยนะคะ แล้วก็มีเคสคุณมันนี่ที่มีอาการคล้ายแบบนี้เลย แล้วเราแก้ออกไปจนเป็น TikTok ล้านวิวอะค่ะ แล้วก็ออกมาสวย แล้วก็เลยมั่นใจ แล้วก็รู้สึกว่า เออ จะได้ช่วยชีวิตน้องให้กลับมาเปิดแมสค่ะ แล้วก็อยู่ในสังคมได้นะคะ ก็ ก็เลยแบบอยากช่วยค่ะ
เหมือนได้ชีวิตใหม่อะค่ะ จากการที่หนูแบบคิดสารพัดแบบเรื่องฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยก็ไม่มีอยู่ในหัวแล้ว
ฆ่าตัวตายยังไง
เพราะว่ามันสภาพหนูอย่างเงี้ยหนูไม่สามารถไปเผชิญที่ไหนได้อะเพราะว่าหนูโดนบูลลี่มาตั้งแต่เกิดเหตุเลยอะค่ะ
บูลลี่ตั้งแต่เกิดเหตุ
ตั้งแต่จมูกหนูมันเสียรูปทรงอะค่ะแล้วเขาก็แบบว่าอย่างเงี้ยว่าทำไมต้องไปทำขนาดนั้นโง่หรือเปล่าอะไรแบบนี้
เขา
แล้วก็สวยอย่างนี้ไม่สมควรมาสถานที่ที่เปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาให้หนูแบบไปอยู่โลกมุมมืดไปเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สงสารน้องมากนะ ที่น้องบอกว่าโดนบูลลี่อีก หน้าพังแล้วยังโดนบูลลี่ว่าแบบโง่หรือยังไง หรือว่าไม่ฉลาดหรืออะไร คือพูดแรงอะค่ะว่าไปให้เขาทำอีกทำไม ใช่ไหมคะ แต่น้องก็บอกเหตุผล น้องบอกว่าเป็นเพราะน้องไม่มีเงิน น้องก็เลยมีความหวังว่าจะทำในที่เดิมแล้วแบบมันดีขึ้นนะคะ น้องก็ ก็เลยตัดสินใจทำต่อเนื่องมา เพราะมีความหวังว่า
มันจะสวยขึ้น
อืม
ดูพูดไปเหมือนจะร้องไห้เลย
ใช่ น้องก็ค่ะ
หนูก็ดีใจมากค่ะที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ยื่นมือมาช่วยหนูขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คุณหมอช่วยอธิบายวันนั้นมันมีคลิปที่เขาดึงอะไรออกมาคน
เห็นไหมคะ
ประชาชน
ดึงสายเดรน
วันนั้นที่มันจะมีคลิปน้องอธิบายหน่อยที่จ๊ะ
ดึงสายเดรน คือ คือ คือเขาทำหน้าผากค่ะ
อธิบายคุณหมอฟังหน่อยคนดูจะได้จะได้
ดึงสายเดรน
คือหนู
เข้าใจด้วย มันมันถอดเองได้ไหมคุณหมอครับไอ้พวกสายเดินเลือดพวกเนี้ย
คือเอาจริงๆเรื่องของการถอดสายเดรนเลือดเนี่ยมันไม่ควรถอดเองเนาะเพราะว่าจริงๆโดยปกติแล้วเนี่ยการถอดสายเดรนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราใส่สายเดรนไปเพื่ออะไรนะคะเราใส่สายเดรนไปเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการคั่งของเลือดคั่งค้างอยู่ข้างในภายใต้ผิวหนังหลังจากที่เราทำการผ่าตัดไปนะคะซึ่งก่อนถอดเนี่ยเราจะต้องประเมินแล้วว่าข้อบ่งชี้ในการใส่มันต้องจบลงแล้วตอนนี้ไม่มีเรื่องของเลือดคั่งแล้วเนาะข้างล่างอยู่ในภาวะที่ปกติแล้วพร้อมแล้วที่จะถอดออกซึ่งจริงๆคนที่จะประเมินเรื่องพวกนี้ค่ะน่าจะเป็นแพทย์ที่ดูแลเนาะหรือเป็นเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญของทางสถานสถานพยาบาลนั้นนะคะถ้าถามส่วนตัวหมอเนี่ยหมอไม่เห็นด้วยนะคะ
คุณหมอตกใจไหมเขาถอดเองได้ตอนที่ที่เป็นข่าวเนี่ยเขาดึงออกเองเลยนะดึงอย่างเงี้ย <laughs> ใช้อะไรใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรดึงออกนะ
กรรไกร
กรรไกร
เขาบอกให้ตัดแล้วก็ดึงได้เลย
คือพอมาตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้หมอไม่เห็นเนาะว่าว่าตอนที่ถอดไปเนี่ยมันยังมีเลือดคั่งหรือมีอะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผิดรูปอะไรไหมเนาะโดยปกติสายเดรนเนี่ยมันจะมีการคาเอาไว้ในจุดที่เป็นรอยแผลผ่าตัดนะคะแล้วก็จะมีเป็น ไหมเย็บไว้เนาะซึ่งอันนี้ก็คือน้องตัดเองนะคะซึ่งมันก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเกิดการติดเชื้อแหละเพราะว่าโดยปกติเวลาที่เราจะตัดไหมหรือตัด อะไรที่มันเป็นหัตถการทางการแพทย์เนี่ยเราต้องใช้เทคนิคที่ sterile ก็คือปลอดเชื้อนะคะ ซึ่งตอนนี้พอเรามาดู แผลที่เกิดตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอันนั้นหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้เราเห็นสิ่งที่เห็นก็คือมันมีความไม่สวยแหละของตรงตำแหน่งของของแผลนะ
คุณหมอเตือนนะใครไปทำศัลยกรรมแล้วถ้าเกิดใครแนะนำว่าต้องไปดึงออกเองหยุด หยุดเลยนะ อันนี้คือมันเรื่องความสะอาดนะครับอันนี้รอดมานี่รอดนะเนี่ยไม่ติดเชื้อเนี่ย
แล้วโหนกแก้มเขาอะค่ะปกติตัดแล้วมันต้องเรียบอะค่ะแต่นี่มันยังมัน
นะเออ ผู้สื่อข่าวเห็นไหมตรงนี้
ปูดออกมาเหมือนเดิม
ผมไม่กล้าจับเขาบอกเขาเจ็บอยู่
แข็งด้วยค่ะ
เอาเอามือแตะให้หน่อย เออหันหันหันด้านข้างหน่อยเออเนี่ยนี่นี่ตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนกระดูกทิ่มออกมาเนาะ
แข็งแข็งมาก ใช่ต้องหันหน้ามันจะเห็นชัดว่ามันออกทางนี้ค่ะ
อ่ะ จ้ะ มองชัดไหมจ๊ะนี่เนี่ยตรงนี้เลยนะ
แทนที่มันจะเรียบอะค่ะ
มันมันเกิดจากอะไรครับคุณหมอตรงเนี้ย
อืม
เนี่ยเนี่ย
มันสร้างสร้าง
ขออนุญาตจับ
อ่ะคุณหมอคุณหมอจับได้จับได้เพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอต้องต้องดูอยู่แล้ว
รอยแผล
เกิดจากสองเรื่องค่ะอันแรกก็คือเรื่องของกระดูกเนาะซึ่งอาจจะแบบยังไม่เรียบเนียนนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ย เราสามารถทำให้ดูดีขึ้นได้นะคะเราก็เข้าไป reshape ทำให้ตัวกระดูกตรงนี้เขาสวยขึ้นได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตรงรอยแผลที่อยู่เหนือต่อกระดูกอะค่ะเขาก็มีความเป็นแผลนูนนิดนึงนะคะ
เกือบลืมถามคุณหมอไอ้ที่ผ่าตรงรักแร้ไปใส่อ่ะคือยังคือของเรายังไงนะคะ
ไขมันจักแร้มาเติมที่ตา
เออ อันนี้อันนี้คือคือคุณหมอฝากเรียนแจ้งมานะคะในเรื่องคุณหมอที่ทำตาค่ะบอกบอกว่า
อ๋อ
ขอโทษนะคะบอกบอกว่างานตาค่ะปกติเวลาที่จะใส่ไขมันเข้าไปเขาจะเอาไขมันที่บริเวณ เอ่อกระพุ้งแก้มมันจะนิ่มแล้วจะยืดหยุ่นได้ดีแต่ว่าไปเอาที่รักแร้มามันก็เลยไม่ยืดหยุ่น
แล้วแล้วแล้วมันได้เหรอครับตรงรักแร้
มันมันก็คุณหมอฝากคุณหมอพนกแจ้งว่าจริงๆแล้วมันได้แต่เขาไม่ใช้
ค่ะ
แต่เขาไม่ใช้กัน
กัน ค่ะสิ่งที่ดีกว่ามีค่ะ แล้วก็ชั้นตาก็ผิดคือมันมันใหญ่ไปแล้วก็ไขมันอาจจะเอาออกมากเกินไปมันเลยทำให้ตาลักษณะตาเหลือก แล้วชั้นตาเป็นเหลี่ยมนะคะ
อ๋อ อันนี้คือหลับตาปกติก็ไม่ได้เนาะ มันหลับแล้วมันไม่สนิท
เอ่อตาถึงได้แดงใช่ไหมคะ
หลับไม่สนิท
แดงตลอดค่ะ
อันนี้วิธีแก้แก้ยังไงเหรอครับก็ผ่าได้ได้อยู่เนาะ
เออ จริงๆวันนี้คุณหมอติดติดเคสค่ะคุณหมอเขาฝากเรียนว่าคุณหมอจะรีบปลดล็อกของเก่าที่ทำให้ภายในสองสัปดาห์
ติดอีกเนาะเสียดายเสียดาย เฮ้ย
ค่ะ
สองอาทิตย์หายเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาทำไปแล้วอ่ะสิบ สิบกว่าวัน ไม่ไม่ถึงสองสัปดาห์
อ๋อ
คุณหมอบอกว่าจะต้องทำภายในสองสัปดาห์ค่ะ เพื่อล้อไอ้สิ่งที่เขาทำไว้แล้วเย็บมาค่ะ ให้หลุดออกมาก่อน แล้วก็จะเอาไขมันที่กระพุ้งแก้มไป เติมเต็มไว้ก่อนค่ะ ให้แบบมันเคลียร์ก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หกเดือนค่อยทำชั้นตา แต่ถ้าเกิดอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องทิ้งไว้หกเดือนเลย ให้ทุกอย่างสมานกัน แต่ตอนนั้นน่ะจะยากกว่าค่ะ ก็เลยเทควิธีการแก้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
สำหรับจมูกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอว่ามีปัญหาตั้งแต่แรกเนาะ เช่นซิลิโคนเอียง หรือว่ามีความโด่งเกินไปหรืออะไรเนี่ย มันจะมีสองจังหวะให้เข้า จังหวะแรกก็คือเข้าเร็วเลย หลังจากที่ทำไปเนี่ยไม่เกินประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย หลังผ่าตัดช่วงแรกมันจะยังไม่มีพังผืด อันนี้แก้ง่ายมาก แล้วก็เนื้อเยื่อเนี่ยจะไม่ได้บอบช้ำไปมากกว่าเดิมนะคะ กับอันที่สองก็คือเราเจอหลังจากช่วงประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันไปละ ร่างกายเราเริ่มมีการสร้างพังผืด เริ่มมีการสร้างเส้นเลือดเส้นประสาทละ จังหวะเนี้ยไม่เหมาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องรอนะคะ เพื่อให้เนื้อเยื่อเนี่ยเขาคลายความบอบช้ำลงก่อน แล้วหลังจากนั้นพอเราเข้าไปแก้ไขหลังจากประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีขึ้นไปเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาที่มีคืออะไรเนาะ มันก็จะทำให้การผิดรูปไม่เกิดนะคะ แล้วพอแก้เราก็คือสวยนะคะ
คือเบื้องต้นนะครับเราให้ทางผู้เสียหายเนี่ยเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่กองปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภค กองปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาจะมีความชำนาญในคดีศัลยกรรมทางการแพทย์ ถ้าคลินิก เป็นคลินิกปกติมันไม่ควรจะมีหลายเคสใช่ไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมไปหยิบมาเนี่ยแล้วมันจะมีเคสอื่นๆตามมาอีก และอันเนี้ยเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะไปอีกเคสหนึ่งคลินิกเดียวกันเนี่ยแหละ ประเด็นก็คือถ้าการรักษาพยาบาลไม่ได้มีความประมาทเลินเล่อเหตุการณ์เหล่านี้มันไม่ควรต้องเกิดขึ้น คือถ้าเป็นหมอจริงประมาทเลินเล่อไหม ถ้าเป็นหมอปลอมนั่นทำร้ายร่างกายอยู่แล้ว เราก็เลยแจ้งความไว้ที่กองปราบผู้บริโภค นอกจากนั้นเอเจนซี่ที่ขายงานให้คลินิกดังกล่าวก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย การโฆษณามันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ เดี๋ยวทาง ผู้เสียหายจะต้องไปแจ้งยังสบสที่อยู่ข้างหลังเนี่ยใกล้ๆของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้สบสเนี่ยลงไปตรวจสอบคลินิกดังกล่าวด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือขั้นตอนในการดำเนินการในทางกฎหมาย แล้วสุดท้ายก็ต้องมาดูกันว่าในตอนที่รักษาเนี่ย คุณหมอที่ทำการรักษาเนี่ยภายในคลินิกเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยไหม เดี๋ยวต้องให้ทางสาธารณสุขเข้าไปตรวจสอบเพิ่ม มันไม่ควรจะมีเคสหลุดเยอะขนาดนี้ อันนี้ความเห็นผมนะ อย่างแรกนะครับ ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองเก้า เขาให้ กรณีของการติชมโดยสุจริต การโต้แย้งโดยสุจริต มันมีหลายเคสมาก ที่เขาไปฟ้องสุดท้ายศาลยกฟ้องกันหมดเลย เพราะผู้บริโภคใช้งานจริงเกิดปัญหาจริง ถ้ามันสวยอย่างที่โฆษณาไว้เขาจะมาร้องเรียนไหม มันก็หลักการง่ายๆเลย ถ้าของคลินิกนี้นะครับ มีมีมาจำนวนหนึ่ง มีมาจำนวนหนึ่ง มี มี มี
หมายถึงอะไรนะคะ
มี หมอก็ติดต่อมา เอาเท่าที่พูดได้อะ
มันมันก็มีอยู่อะค่ะเยอะพอสมควร
เอาเท่าที่พูดได้อะ
มันก็มีส่วนดีอะค่ะก็มีมาเยอะพอสมควรแต่ว่ารายละเอียดตรงนี้มันก็อยู่หลาย
การเจรจาเป็นลักษณะการเจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าเป็น
คือเขาทักมาบอกว่าเขาจะชดใช้ค่าเสียหายให้ แต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ
ค่ะ ก็มีจมูกที่ผิดรูป ผิดรูปแบบพังเลยอะค่ะ คล้ายๆกัน คล้ายๆกันกับเคสนี้เลย เป็นประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ เหมือนกันเนี่ย
คล้ายๆกันกับเคสนี้ ไม่มีปลายเลยนะคะ แล้วก็เราก็ด้านข้างก็ คือด้านข้างก็ไม่เหลือเลยเหมือนกัน ด้านข้างก็เขาเรียกว่ากุดเลยนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่รุนแรง เราก็เลยมั่นใจค่ะ เพราะว่ากว่าจะถึงวันนี้ของการทำจมูกโอเพนปรับโครงสร้างอะค่ะ ซึ่งบอกเลยค่ะ ไปเกาหลีก็ยังงงกับแบบนี้นะคะ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาไม่ค่อยมีพังแบบนี้นะคะ ก็คือเห็นว่าคุณหมอสร้างโครงสร้างใหม่ขึ้นมาได้ เราพัฒนาเทคนิคมานาน หลายปีจนกระทั่งแบบมั่นใจค่ะ แล้วก็สามารถสร้างคนที่หมดอนาคตแล้วกลับคืนมาเป็นคนที่แบบยังมีชีวิตที่ยิ้มได้สวยได้ค่ะ เราก็เลยภูมิใจและมั่นใจนะคะ คุณหมอก็ช่วยสร้างสรรค์คนช่วยชีวิตคนนะคะ ก็ ก็เลยกลายเป็นว่ามั่นใจค่ะในการที่จะช่วยน้อง สงสารน้องมากตรงที่แบบโดนบูลลี่ว่าให้เขาทำทำไมตั้งสิบหกครั้ง ลอง ลองเป็นน้องดูบ้างดิคนไม่มีเงินนะคะ ถูกไหม ก็มีความหวังว่าหนูก็อยากจะ อยากจะทำให้สวย เพราะหมอก็บอกตลอดว่าทำแล้วมันจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ก็ ก็เลยแบบยิ่ง ยิ่งอยากช่วยน้องมาก แล้วก็คุยกับคุณหมอ บอกคุณหมอเราช่วยกันนะ ค่ะ ก็บอกคุณหมอก็บอกว่าช่วย คุณหมอน่ารักมากค่ะ
มีทักมาในในไลน์ค่ะแต่หนู
อันนี้ทักทักมาก่อนเป็นเรื่องหรือหลังเป็นเรื่อง
อันนี้น่าจะหลัง
หลัง
หลังหลังจากเป็นเรื่อง อ่า ทักมาหลังเป็นเรื่อง
เดี๋ยวลองขอเสริมหน่อย
เงียบเพิกเฉย
แต่ต้องไม่สบาย
เขายังไม่ได้บอกจำนวนเงินค่ะแต่เหมือนว่าจะเรียกร้องว่าจะต้องการเท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็มากกว่าแต่หนูก็ไม่ได้ตอบไม่ได้อ่านอะไร
อันเนี้ยเป็นเรื่องของทางแพทยสภาต้องออกมาตอบคำถามว่าทำไมมัน เอ่อ คุณหมอเคยมีเรื่องแบบนี้ในเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน แล้วก็มามีเหตุแบบนี้ ทำไมถึงยังสามารถทำการรักษาพยาบาลได้ อันนี้เราไม่รู้จริงๆ ก็ต้องฝากไปถามไปยังแพทยสภา แล้วว่าอันนี้คือถ้าเป็นมาตรฐานทางการแพทย์เราก็ต้องน้อมรับครับ เพราะคุณหมอเขาเขาวินิจฉัยว่าอย่างนั้นกัน ที่เล่าให้ฟังกันแล้วกัน เพื่อนที่ไปทำศัลยกรรมมา เราก็ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรวะ มันไปซื้อยกทรง มันจะต้องซื้อที่มันไม่เท่ากันสองข้าง ตอนหลังผ่านไปหลายเดือนมันก็ไปแอบทำไปแอบผ่านมมาแล้วไม่บอกเรา อ๋อนมเหลือข้างเดียว มันทำให้ความมั่นใจของผู้หญิงนี่มันศูนย์เลยนะ เวลาที่มันมีปัญหาขึ้นมา จะไปไหนขนาดคนมองไม่เห็นก็ยังยังมีความวิตก เราก็เลยเข้าใจแล้วบางคนเนี่ยเป็นอาการทางจิตเลย แทนที่จะสวยกลายเป็นว่ากลายเป็นบ้าไปแทนน่ะ
จ้าจ้าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ต้องเลือก ผมใช้คำว่าต้องเลือกแล้วกันว่าจะเลือกตรงไหนที่มันดีๆ ว่าถ้ามันมีปัญหาแล้วเขาตามแก้ให้เราได้ แต่ผมใช้คำนี้ก็แล้วกัน
ว่าที่เรามั่นใจที่พังอะค่ะของคุณมันนี่ทำออกมาแล้วกลายเป็นได้จมูกออกมาอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ
จากที่กุดนะคะ มันคือความ Amazing ของฝีมือค่ะ เห็นไหม
นี่เดี๋ยวต้องมารอดูนะกับกับสภาพปัจจุบันนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งจริงๆอะค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ย้อนไปสัก สามสี่ ปี พังแล้วพังไม่มีใครแก้ได้เลย ต่อให้เลอลักษณ์ก็แก้ไม่ได้นะคะ แล้วผู้หญิงต้องพังตั้งแต่แบบอายุอย่างเงี้ย ต่อให้สมมติพี่อายุเยอะแล้ว พี่พังตอนนี้พี่ก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้การแก้ไขของเราเนี่ยแบบคือที่สุด คือเราก็เลยแบบเห็นไหมจากพัง
เนี่ยถ้าแก้กลับมาอย่างนี้ได้ก็
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เลยมองว่าคุณคุณมันนี่นี่ก็คือชีวิตใหม่กลับมาเลยค่ะ ปลายจมูกที่พังเมื่อกี้เนี้ยค่ะ กลับมาแล้วเนื้อก็กลับมาได้หมด
อ๋อ เฮ้ยอันนี้อันนี้คือหลังทำแล้วใช่ไหม
แล้ว หลังทำค่ะตอนแรก
นี่คือปกติเลย
ที่พังเยอะๆค่ะ ซึ่งแบบเราอะทำธุรกิจก็ธุรกิจนี้เราก็ทำธุรกิจด้วยถูกไหมคะ แต่ว่าเราก็มีความชื่นใจด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าฝีมือเป็นแบบนี้กับภาพผลงานภาพที่พังขนาดนั้น
นี่ก็มีโอกาสรอดแล้วไง
ใช่ เราก็มาหลับตาเห็นเลยค่ะว่างานน้องจะออกมาค่ะ เป็นยังไง
มีโอ
ส่วนตัวหมอเนี่ยต้องบอกว่าพอเจอหน้าคนไข้ครั้งแรกเนาะ ตอนแรกหมอเห็นจากในภาพก่อน แล้วก็มาเจอ
ค่ะ
หน้าคนไข้เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะ คือต้องบอกว่าอยากให้สบายใจได้นะคะ ว่าเคสเนี้ยไม่เกินไม่เกินความสามารถนะ หมอมองเห็นภาพแล้วว่าพอแก้ไขออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คิดว่าหลังการแก้ไขเนี่ยคนไข้น่าจะ happy นะคะ แต่แน่นอนว่าการผ่าตัดก็คือการผ่าตัดเนาะ เรามีความจำเป็นที่จะต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย มันไม่ใช่ว่าหมอเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า one man show ทำแล้วก็ทุกอย่างจะออกมา perfect เนาะ ทุกอย่างต้องอยู่บนความร่วมมือนะคะของหมอกับของคนไข้เนาะ บวกกับความพร้อมของทางโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวโรงพยาบาลจะ support ให้เนาะ หลังจากที่ทำผ่าตัดไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการดูแลมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราร่วมมือกันเนาะ เราสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ เคสนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ สำหรับในเคสอื่นที่จะไปทำการผ่าตัดเนาะ หมอก็อยากให้ดูดีๆ ศึกษาข้อมูล การทำอะไรทุกอย่างบนร่างกายของเราเนี่ย ซึ่งเป็นร่างกายที่เรารักเนาะ เราอยากให้ร่างกายเราดูดีขึ้นนะคะ เราอยากให้ตัวเราเนี่ยมีความสุข เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำเนี่ยต้องใจเย็นๆนะ ศึกษาก่อนต้องทำจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าต้องทำเนี่ยจะทำกับใคร นะสิ่งที่สำคัญก็คือจะมีหนึ่งก็คือเรื่องของหมอเนาะอาจจะต้องลองดูนิดนึงว่าหมอเนี่ยเขาเป็นหมอจริงหรือเปล่านะคะเขามีความชำนาญหรือว่าเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริงไหมนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสถานพยาบาลนะเป็นสถานพยาบาลที่ดีจริงไหมเนาะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าเป็นคลินิก ได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าทำแล้วผิดรูปยังแก้ได้แต่ถ้าทำแล้วเสียชีวิตเนี่ยตรงนี้หมอว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียใจที่สุดนะคะก็ฝากฝากไว้นะคะสำหรับทุกคนที่อยากจะทำศัลยกรรมความงามนะคะ
ค่ะ สำหรับโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะเราก็เล็งเห็นถึงประโยชน์ของคนไข้และก็ความปลอดภัยค่ะเราเลือกแพทย์ที่จบ สิบสอง ปีทั้งหมดนะคะ อันนี้เรื่องสำคัญนะคะเป็นแพทย์จบเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งต้องเรียนถึง สิบสอง ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะหายากนะคะในเมืองไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากไว้ว่าก่อนทำที่ไหนขอชื่อสกุลของแพทย์ที่เราสนใจนะคะเช็คเข้าไปในในแพทยสภาค่ะว่าแพทย์ท่านนี้จบแค่ไหนเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านไหนแล้วก็ดูผลงานให้เยอะนะคะ ดูให้นานก่อนที่จะตัดสินใจทำนะคะหน้าเราจะให้ใครเอามีดมากรีดนะคะ เราต้องคิดให้ดีค่ะบางอย่างนะคะเสียโฉมแล้วเสียโฉมเลยอย่างงานตาเนี่ยยากมากนะคะงานจมูกยังแก้ได้หลายครั้งแต่งานตาเนี่ยบางครั้งครั้งเดียวเนี่ย พังตลอดชีวิตนะคะตัดหนังตาไปเยอะนะคะ จะเอาหนังตาที่ไหนไปเติมคะเสียใจไม่ใช่ใครเสียใจค่ะตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะที่เสียใจเพราะเราต้องส่องกระจกถูกไหมคะค่ะก็เลือกให้ดีก่อนนะคะว่าจะทำที่ไหน นะคะศึกษาค่ะแล้วอย่างหนึ่งอยากฝากบอกว่าคนที่ทำสวยอย่าเสพติดศัลยกรรมนะคะก็คือบางทีสวยแล้วเฮ้ยฉันสองปีฉันยังไม่เปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยฉันอยากจะสวยให้คนมาชมฉันใหม่เนี่ยนะคะอย่าคิดอย่างนั้นค่ะสวยแล้วพอนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพังแทนนะคะค่ะ